สวัสดีครับพี่น้องผมมาอยู่ในช่องมินิคนหลังคันนะครับมื้อนี้ครับพานะครับมาเบิ่งนะครับ สัดส่วนนะครับมีหลายคนถามนะครับ จะเป็นชุดก้านลานนะครับถ้าเพจว่าวจุฬาครับผม ตัวนี้นะครับมีหลายคนถามมาบอกสัดส่วนแน่นะครับ สัดส่วนในการเหลานะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นอกนะครับ แค่ลายดอกบัวนะครับ เป็นบัวให้บัวเห็นหมดแล้วครับ ดอกบัวนะครับเพิ่นว่าผ้าเอิ้นดอกบัวนะครับ บัวแจกัน วางแจกัน ครับอกนะครับ นี่สัดส่วนจะเป็นตัวนี้จะเป็น2 เมตรนะครับ เพชรว่าวจุฬา2 เมตรนะครับอกนะครับอกที่ใช้นะครับ170นะครับ อกที่ซ้าย170นะครับตัวนี้จะเป็นปีกนะครับ ปีกนี่2 เมตรนะครับ คายลมเอา3ส่วนนะครับคายลม3ส่วน บวก10นะครับ วัดมาเลย10นะครับบวกอีก10นะครับ3ส่วนบวกเข้าไปอีกข้างละ10เป็นคายลมนะครับของการลานนะครับ ว่าวจุฬานะครับตัวนี้ยังบ่ทันได้เบียดนะครับเพราะกระเล้าแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นขากบนะครับ ขากบนี่130นะครับ สัดส่วนขาวๆนะครับจะเป็น130นะครับ ระยะมัดนะครับ อันนี้นะครับ ระยะมัดจากหัวมานี่นะครับ49นะครับ49 50ก็ได้นะครับแบบเตนะครับส่วนมาก จะเป็น49นะครับ ระยะกลางปีนะครับจาก49มานะครับ มานี่นะครับ ระยะกลางปี63นะครับ คือสัดส่วนนะครับ มานี่นะครับ ระยะกลางปีก63เซนติเมตรนะครับ โดยหันกับเป็นถ่ายนะครับปล่อยถ่ายนะครับ ระยะกลาง มัดขากบนะครับมัดขานะครับ23นะครับ23เซนนะครับ มาก็เอา20หารหรอครับหาร2หรอครับ23หาร2ฟังละหรอครับ23หารนะครับเป็นระยะกลางหัวนะครับ หัวจุฬาครับ 23 หาร 2 เลยนะครับ แบ่งครึ่งเลยเอานะครับ จะได้ตามเป๊ะๆ เลยนะครับ เสือกเอาเสือกมัดขานะครับ ขากกเอาส่ำระยะกลางปีกนะครับ หรือบวก 2 ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ความตากถี่แล้วแต่มักนะครับ เป็นก้านลานนะครับผม จักสิขึ้นบ่ขึ้นแล้วครับ สู่ฟังครับผม สัดส่วนนะครับ มีหลายคนถามมา นานาขอมานะครับ ว่าสัดส่วนจุฬาเขาเฮ็ดจังใดนะครับ เป็นจังใดนะ แบ่งจังใดนะครับ ตามที่บอกเลยนะครับ เอาย้ำอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ปีก 200 เซนนะครับ อก 170 นะครับ ขา 130 นะครับ ส่ำนี้นะครับผม เหลาแล้วแต่มักครับ ปลายอ่อนปลายแข็งนะครับ สายดันสายเบานะครับ แล้วแต่นะครับ บอกกันบ่ได้นะครับ แล้วแต่ภูมิพื้นที่นะครับ ลมมันบ่คือกันครับผม ผู้หนึ่งมักแข็ง ผู้หนึ่งมักอ่อนนะครับ ตัวนี้ดันลมกลางๆ นะครับ เฮ็ดนะครับ กาดันลมกลางๆ ครับผม เหลาสามมื้อครับ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่นะครับ ยังสิไปเข้าสเกลอีกจั่งมัดนะครับ เข้าไปดัดเข้าสเกลบาด ยังค่อยมัดนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกที อัปเดตให้เบิ่งนะครับ จุฬานะครับ ส่วนลบนะครับ สูตรวัดป่าใหญ่นะครับ สำนักวัดป่าใหญ่นะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับ รอเบิ่งนะครับ จะเป็นเทพพนมอยู่บ่นะครับ หรือจะเป็นจังไดนะครับ รอเบิ่งนะครับ จะเป็นส่วนลบนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พามาเบิ่งซื่อๆ นะครับ มีคนขอมาหลายนะครับ ว่าสัดส่วนหน้าเฮ็ดจังไดนะครับ นี่นะครับ ขาวๆ ให้เบิ่งนะครับ บ่งามดอกครับ กำลังหัดนะครับ มือก็แตกเบิดครับผม เกือสิแล้วนะครับ มือบ่หมุนเบิดครับ ดึงเสือกหลายนะครับ ซักว่าวหลาย มือหลอกมือแตกเบิด มาตรฐานคือเก่าแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม มาตรฐานคือเก่าแล้วครับ ครับผม รออัปเดตอีกทีครับผม ว่าสิเป็นจังไดนะครับ ว่าสิเอาสีใดนะครับ งามนะครับ เม้นมาได้นะครับ คือเก่าครับผม คือเก่า มาตรฐาน